สวัสดีพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านนะพี่น้อง ที่เขามาเบิ่งมาซุ่มส่องอันบ่าวเบนพี่น้องเอ้ย
มาหมดเลยกว่ากันหมดเลยกว่า
หลังจากที่บ่าวเบนมาแต่แหย่ไข่มดแดงเนาะพี่น้อง มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้ว มันก็ลูกชายไอ้แบ๊กเอ้ย ไอ้แบ๊ก
โอ้ยมันเห็น
สบายดีพี่น้องไหมลูก
มันจะไม่ได้หรอก
สบายดี
สวัสดีป้าลุง
พี่น้อง
สบายดีลุง
หากินข้าวเช้าแล้วบ่
เอาหมดแดงที่โค
อ่ะฮิตอบตอบลูกหลานตอบ
อันนั้น เป็นน้องสาวหลาของบ่าวเบนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
น้องสาวหลาอันนี้เป็นแม่ของบ่าวเบนพี่น้อง
สบายดี
เป็นแม่เพิ่นคุยโทรศัพท์กับ
กับลูกสาว
ลูกสาวนั่นบ่เนาะ
อย่าเหตุอย่าเหตุ
คุยโทรศัพท์กับลูกสาว
ในหลายเติบ ในพอกินอยู่พี่น้อง
แย่หมูแดงก็แย่เป็นลูกชายก็แต่แม่ยังแย่บ่ได้
เดี๋ยวหากินเนาะพี่น้อง
หาได้ทุกอย่างลูกชายนะ เป็นกว่าลูกสาวอีกลูกสาวยังบ่เคยจักเถื่อพี่น้องเอ้ย ถ้ากินอันแต่น้ำเบื่อน้ำอ้าย
โอ้ยหมดแดง
เอาปักไปที่ลูกนี่
ครัว
ยาน
เอาไปไม้พี่ดูกัน
ไปมาเบิ่งพี่ลูก
เอาไป
แสบเด้
ลูกกับมือ
แม่จะพูดภาษาหนามัน
มันออก
ป้าเธอหมดแดงโคมพอจะเลือดออก
เสร็จแล้วได้กินอันนี้
ฮะ
เขาสิขัวบ่
เดี๋ยวแต่โต ผักบัวเอา
ขัวใส่บัวเอาแม่นั่นแหละ ดังไผล่ะสิขึ้นเซโนได้พี่น้องมื้อนี้บ่เป็นสิขึ้นเซโนศีลก็เบาใจพี่น้อง บ่เป็นสิขึ้นไปเอารถพี่น้องเอ้ย บ่เป็นบ่มีรถขี่
เธอ
มังโกสีเบลเจจ้า
หาก็ได้กินหมดแดงหมดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ลูกชายบ่ไปแหย่บ่ได้กิน
บ่ได้ใส่น้ำบ่มันนี่
จะให้มันแตกออกซื่อๆนี่แหละ
มันจะงามบ่
เก็บหมดแดงกัดนี่หาบ่ได้ ยอมเลยเสมอได้
มือแดงครบยายพี่น้อง
โอ้
ลูกแง่มาแม่เป็นคนระบาดเลยแม่หมุดครบแม่พี่น้อง เวลาจับกล้องให้ดูอาเซียน จริงเลย น้องรู้บ่พอสิเป๊ะอันนั้นยาม สบายดีพี่น้อง หลังจากที่มาแต่แหน่แล้วพี่น้องเอ้ย แม่มดแดงสิมาเอา มาให้ปัดให้แม่มันออกพี่น้อง
เขาว่าใกล้ดีกว่าเนี่ยก็เลยบ่ได้ยินทางอ้ายเว้า
เย็น
ครบเจ็บแต่แซ่บพี่น้องไข่มดแดงเป็นอาหารที่ชั้นสูงพี่น้องที่หากินยากแน่ก็มีราคาที่แพงนะพี่น้อง
600-700บ่
แถวบ้านบ่เป็นเขามาหับซื้อก็โลหนึ่ง500-600-700 บาทเลยพี่น้อง
จะหาบ่ได้บ่
หายากเติบหนึ่งคือได้ประมาณอยู่ขีดหนึ่งหรือ2 ขีดไปเล่น
3 ขีด 3 ขีด 4 ขีดแล้ว
คันขายก็ได้ประมาณ200 บาทไปเลยพี่น้อง
โอ้โห มัน
บ่ไหวแม่มันกัด ยัง โกนจับกล้องกะ
เดี๋ยวพี่
ปัดหมดคือกัน
หมดครบ
ตัวนี้ต้องซอยกันปัดต้องซอยกันเฮ็ด เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันกัด
น้ำอย่ามาใกล้ลูกเด้อ ยามหมูแดงครบเด้อลูก
มา มาสิ มาสิ อย่ามากัด อย่าไปใกล้รถนะ อย่ารถลูก อย่าไปออกทางยัน
ไป ถือเอาบัดนี้
ออกบนหรือบ่น้อย แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็
หลังจากนั้นก็เอาน้ำลงพี่น้อง คือกวนให้แม่มันออกอีกทีหนึ่งกับไข่ลีบมันพี่น้อง ไข่ปลาย ไข่น้อยมัน เป็นยังไงนะลูก เพิ่นก็มากวนไข่มดแดงพี่น้อง กวนไข่ลีบมันออก
แม่มัน
แม่มันก็ถิ่มให้ไก่ ไก่บ่กินก็มันก็คืนก็ขึ้นไปไข่คือเก่า
แมงมัน อื้อหือ
แต่แม่เนาะ
เก็บมา มา
เดือดออก
เอาแต่ตัวลุ่มมันพัวไปนี่ เทิงเอาไว้ขั่ว อันนั้นกินเล่นเนาะ
เดี๋ยวเอามือให้แม่เฒ่าตัวบ่แม่นบ่เนาะ
ไปค่ะ
หลังจากนั้นก็มันดังไฟแล้วพี่น้อง ต่อไฟสิขั่วไข่มดแดงพี่น้อง ดังก็ดังเตาได้ ดังถ่านพี่น้อง ขั่วใส่ใบผักยังไงนะ ใบผักบัวพี่น้อง น้องสาวหลาข้างล่าง ผู้อยู่นำแม่ อยู่นำแม่ก็มีแต่บ่าวเบนกับน้องสาวหลาพี่น้อง ลูกกกกับลูกหลา อยู่นำแม่ ไปลงมาเฮ็ดงานพี่น้อง เฮ็ดงานนำแม่ใหญ่เขียว หลังจากนั้นก็สิเตรียมขัวพี่น้อง
ว่างก่อนนะ
ก้อยอยู่บ่น้อย
ขัวกับพ่อเลย ขัวเอา
มา มาเป็นว่าอันน่ะ บ่วงมาให้แม่ลูก บ่วงมาเฮ้อแน่ มันเยอะนี่แหละ
กินสุกเอาส่ง
เอาละ
ใส่ยังแน่ล่ะ
เกลือสุรส เอามาลูกมา เอามามันอันนั้นน่ะ
เอาอย่าง เอาไข่มดแดง
เอาไปตั้งตัวนี้
เอา
เอาไว้ตัวนี้เอาต้นลายน่ะ หอม เอามาลงมาใส่
ผักหอมกับขานิ้วมือนี่พี่น้องเอ้ยน้องสาวลาซอยบ่ทันเป็น คนไหนเฮ้ยคนเฮ็ดกินบ่ได้เป็นพี่น้องเอ้ยน้องสาวลาก็ใหญ่ซื่อเด้พี่น้อง
คนได้เห็ดอยู่กิน โทรศัพท์บ่
แม่น
จับแต่โทรศัพท์แต่ละมือแต่ละเว้นแม่พี่น้องเอ้ย
มันอย่าเฮ็ดมันได้สีลม เบิกมักบานเพิ่นมักใหญ่ เอาไว้เอาไว้
เป็นกระพดหรือปุกบกเลยพี่น้องใกล้สิสุกเลยแหละ สิสุกแล้วบ่นี่ยายชิมมึงดูฮะ
สิเศร้าแล้วสิเศร้า สิสุกแล้ว
เป็นได
พอดี
พอดีอะใส่กระโตไปกินนะบัดพี่น้องเอ้ย
ปิ้งปลาเลยลูก
นะลูกนะลูก
เอาเห็นอยู่ลูก
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มากินข้าวนำ
มากินข้าวนำกันเด้
ปลาลุง
อ
ปลาลุงสวัสดีปลาลุงก้องลูก
ขัวไข่มดแดง
กินข้าวนำน้องแรกเด้อ
แล้วก็ปิ้งปลา
มากินนม
เอาตัวดิบน้ำตัวสุกน้ำพี่น้องเอ้ยอยากแบบได้ก็เลือกกินเอามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นโคเลย มาพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆพี่น้อง
<coughs> ฮาเลลูยาข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าของขอในผู้ทรงความหักทรงพระเมตตาทรงอลามในโปรดทุกสิ่งทุกคนในความโมทนาขอบพระคุณ
ปิดกล้อง
พระเจ้าสำหรับเสาร์วันนี้ในพระเสาร์วันมาพระองค์จะเตรียมอาหารในพวกลูกพวกลูกสำหรับข้าพเจ้าพระเจ้าขอในขอกินในนามพระเยซูคริสต์เจ้าที่แหลกพระเรียกสิ่งไปผู้ลูกทุกผู้ทุกคนผู้ อยู่กรุงเทพผู้อยู่เรือนยังบ้านอาเมนกินยังลงไปบ่จุดไฟต้มหลักกายนะพ่อเอ้ย
เอาจับไปได้ กินกับปลาบ่ กิน ทำกินไปได้ลูกใครไปเล่นปิ้งปลา
ลากินแต่ได้ค่ำ ลาสิกินแต่ได้
นี่
มาขอพ่อ
โอ้
ก็ให้ครับลูก
ดีมากดีมาก
มันไข่มดแดงบ่ ไข่มดแดงเนาะ เอาดูได้สิ
เอาก็จังสิ่งนี้ก็ยังว่า โอ้ยอย่าลวงแน่
อ่ะ พอปนนะ เอาวิญญาณกินข้าวบนกัน อ่ะเนี่ยก็เลย
แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่
โดย
แซ่บ เอาข้าวเผาคนเรื่องเด้อ เดี๋ยว หลังจากนั้นก็สิได้พบคลิปเพียงเท่านี้เลยพี่น้องให้มาเบิ่งมาชมอีกต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสิให้มันเป็นกำลังใจให้บ่าวเบ็นพี่น้อง ขอให้พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย FC แม่เกี้ยวทุกๆท่านเลย ซึ่งแม่เกี้ยวคนยกของให้บ่าวเบ็นให้ดำเนินรายการพี่น้อง
บ่มีเวลาบ่
เพิ่นบ่มีเวลาถ่ายพี่น้อง หากสิได้พบพ้อกับแม่เกี้ยวคือเก่าน้องอาตี้เก่าเลยพี่น้อง เพิ่นขายเครื่องเพิ่นบ่มีเวลาพี่น้องจังได๋ขอฝากกดไลค์กดติดตามฝากช่องแม่เด้อพี่น้องช่องบ่าวเบ็นพี่น้อง ขอบใจพี่ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องของบ่าวเบ็นสบายดีพี่น้องพบกันในคลิปหน้าพี่น้องสบายดี